สวัสดีตอนตีสองครับ ตอนแรกก็ว่าจะนอนละครับ ทีนี้นักศึกษาก็ถามมาหลายเหลือเกินว่าอาจารย์ยังบ่เข้าใจเรื่อง Simple Harmonic ว่าซั่น อาจารย์เฮ็ดคลิปให้เบิ่งแหน่ ผมก็อยากนอนก็อยากนอน ฝนก็ตก โอ้ย เป็นตานอนดีแท้ล่ะ เอาละ ผมก็เลยตัดสินใจว่า ในเมื่อนักศึกษาขอมาผมก็จัดให้ ผมก็สอนมาหลายปีแล้ว ผมก็บรรยายเป็นภาษาภาคกลาง นักศึกษาก็ยังบ่เข้าใจนั่งตาเหลือกเมาๆคือเก่าอยู่ เอาละคลิปนี้ผมก็เลยลองเบิ่ง ลองเว้าเป็นภาษาลาวเบิ่ง มันสิเข้าใจดีขึ้นบ่นะครับ ถ้ามันเข้าใจดีขึ้น ต่อไปนี้ผมสิสอนเป็นภาษาลาวตลอดเลยครับ สิบ่เว้าไทยเลย ถ้าสอนไปสอนไปมีตกภาษากลางก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อครับ ผมนั่นก็เว้าลาวได้ แต่ว่าฟังลาวบ่ค่อยเข้าใจปานใดเนาะ เอาละ เริ่มกันเลย ในคลิปนี้ผมสิเว้าอยู่สองเรื่อง เรื่องแรก ผมสิเว้าให้เห็นกระจ่างสู่รูขุมขนเลยว่าตำแหน่ง ความเร็ว แล้วก็ความเร่ง ของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ที่มีมวลติดปลายสปริงเนี่ยมันเป็นจั่งใดนะครับ แถมผมยังสิเขียนกราฟให้เบิ่งอีกครับ กราฟตำแหน่ง กราฟความเร็ว แล้วก็กราฟความเร่ง เบิ่งคักๆเลย ถ้าบ่ได้จักสิว่าจั่งใดล่ะครับ เรื่องที่สอง ผมก็สิบอกให้ฮู้เลยว่าตำแหน่งนี้พลังงานเป็นจั่งใด พลังงานที่ผมเว้าถึงนี่ก็คือพลังงานจลน์บวกกับพลังงานศักย์สปริง รวมกันเขาเอิ้นว่าพลังงานกลรวมเด้อ พลังงานกลรวมเนี่ยสิท่อกันสู่ตำแหน่ง พลังงานที่เปลี่ยนไปก็คือพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์ เอาละ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลย อันนี้ผมสิแสดงให้เห็นว่า ตอนที่มวลติดปลายสปริงเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปแต่ละตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ย ความเร็ว ความเร่ง หรือว่าแรงเนื่องจากสปริงเนี่ยมันเป็นจั่งใดนะครับ ตำแหน่งที่ผมจะเว้าฮอดเนี่ย ผมจะแบ่งเป็นสามตำแหน่ง ตำแหน่งตรงกลาง ค่า x เท่ากับศูนย์ ผมสิเอิ้นว่าตำแหน่งสมดุลนะครับ แล้วก็อีกสองตำแหน่งจะอยู่ทางซ้ายกับทางขวาของตำแหน่งสมดุล ด้านขวามือ ผมสิเอิ้นว่าตำแหน่ง x เท่ากับบวก a ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่มีการกระจัดโตสุดใหญ่สุดนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งอยู่ทางซ้ายมือ x จะมีค่าเท่ากับลบ a อันนี้การกระจัดกับโตคือกัน แต่ว่าโตในทางลบนะครับ สิเห็นว่าการกระจัดลบ a กับบวก a นี่ขนาดมันสิทอกันเนาะ แต่ว่ามันอยู่คนละฝั่งนะครับ เอาละ เรามาเริ่มกันที่ภาพ A ภาพ A นี่ ผมสิให้วัตถุอยู่ที่ตำแหน่ง x เท่ากับบวก a นะครับ จับไว้อยู่นะ วัตถุจับอยู่ กำลังสิปล่อย ฉะนั้น พอเราปล่อยปุ๊บเนี่ย ถามว่าวัตถุมันสิแล่นไปทางใด มันก็ต้องแล่นเข้าหาตำแหน่งสมดุล เพราะว่าสปริงมันดึงเข้าตำแหน่งสมดุลเนาะนะครับ ตอนที่เราจับอยู่นี่ความเร็วมันเป็นศูนย์ มันยังหยุดนิ่งอยู่ พอเราเริ่มปล่อยปุ๊บเนี่ยมันก็สิเข้าตำแหน่งสมดุล แสดงว่าแรงมันดึงเข้าตำแหน่งสมดุล พวกเขาฮู้แล้วล่ะว่าแรงนี่มันสัมพันธ์กับ อ่า ลบ เค เอ็กซ์ เนาะ F สปริงเท่ากับลบ เค เอ็กซ์ แล้วก็ F สปริงเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับความเร่งนำ แรงไปทางใดความเร่งมันก็ไปทางนั้นล่ะนะครับ ฉะนั้น F สปริงลูกศร C เข้าหาตำแหน่งสมดุลเนาะ ลูกศรของแรง ที่นี่ลูกศรของความเร่งมันก็ต้อง C เข้าไปตำแหน่งสมดุลคือกัน สรุปเนาะ จุดนี้ จุดที่ x เท่ากับบวก a แรง C เข้าตำแหน่งสมดุลไปทางซ้าย ฉะนั้นความเร่งก็ต้อง C เข้าตำแหน่งสมดุลไปทางซ้ายคือกัน จื่อไว้เด้อ จบภาพ A หลังจากที่มวลมันแล่นมาแล่นมาเรื่อยๆแล่นมาเรื่อยๆ จนมาฮอดตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์ ถามว่าตำแหน่งนี้ค่า f ค่า a ค่า v มันสิเป็นจั่งใด เรามาเบิ่งค่า f ก่อน จากสูตร f เท่ากับลบ เค เอ็กซ์ บาด x มันเป็นศูนย์ แสดงว่า f มันต้องเป็นศูนย์ แม่นบ่ครับ f เท่ากับลบ เค เอ็กซ์ ศูนย์คูณอิหยังก็ได้ศูนย์ ฉะนั้นค่า f เป็นศูนย์ บ่มีทิศทาง f นี่ผูกติดกับ a เนาะ f เป็นจั่งใด a ก็เป็นจั่งซั้น ในเมื่อ f เป็นศูนย์ a ความเร่งก็เป็นศูนย์นำ แต่ความเร็วตำแหน่งหม่อง x เท่ากับศูนย์เนี่ย ความเร็วจะมีค่าหลายสุดไปในทางลบเนาะ ก็เฮาเอิ้นมันว่าลบ v max เพราะว่าลูกศรมันชี้ไปทางซ้ายเนาะ ตามที่เฮาตกลงกันไว้ตั้งแต่โดนนาน ทีนี้มวลติดปลายสปริงก็แล่นมาฮอดตำแหน่ง x เท่ากับลบ a แล้วเด้ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่มันมีการกระจัดหลายที่สุดในทางลบ พอมาฮอดตำแหน่งนี้แรงเนื่องจากสปริงมันก็ต้องดันออกแม่นบ่ เพราะว่าสปริงนี่มันต้องการกลับไปอยู่ตำแหน่งสมดุลเนาะ ฉะนั้นแรงมันก็ต้องมีทิศเข้าหาตำแหน่งสมดุลก็คือไปทางขวา ในเมื่อแรงไปทางขวา ความเร่งผูกติดกับแรงเฮาฮู้แล้ว ความเร่งก็ต้องไปทางขวาคือกัน ตำแหน่งนี้มวลสิหยุดชั่วขณะ ฉะนั้นความเร็วจึงมีค่าเท่ากับศูนย์ ทีนี้มาฮอดภาพ D ภาพ D นี่ส่ำว่าเกิดเดจาวูกับภาพ B เด้อ สิคือกันเลย ต่างกันแค่ทิศทางของการเคลื่อนที่ ทิศทางของการเคลื่อนที่ต่างกัน ความเร็วก็ต่างกันนะครับ หม่องนี้ F เท่ากับศูนย์ เพราะว่าจากสูตร F เท่ากับลบ เค เอ็กซ์ แม่นบ่ x เป็นศูนย์ F ก็ต้องเป็นศูนย์นำ ในเมื่อ F เป็นศูนย์ A ก็ต้องเป็นศูนย์เนาะ ง่ายแฮงเนาะ จุดนี้ จุด จุดนี้ V จะมีค่าเป็น V ที่มากที่สุด เราเอิ้นว่าบวก V max เพราะว่าทิศทางของ V ชี้ไปทางขวามือ เนาะ ง่าย ทีนี้ก็มาฮอดภาพ E ภาพ E นี่ก็ส่ำว่าแม่นภาพ A อีกเทื่อหนึ่งเด้อ คือกันเลยกับภาพ A ก็คือ V เท่ากับศูนย์ A ชี้ไปทางซ้าย F ก็ชี้ไปทางซ้ายคือกัน ส่ำนี่ละบ่เว้าหลาย อยากนอนแล้ว เอาละ จากภาพ A B C D และ E แสดงตำแหน่งของมวลติดปลายสปริงที่มันเคลื่อนที่ไปณตำแหน่งต่างๆ สรุปให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งแน่ว่า แรง ความเร่ง ความเร็ว มันเป็นจั่งใด ผมสิถามแล้วก็ตอบเด้อ จุดใดที่มวลติดปลายสปริงมีความเร่งสูงสุดในทิศบวก ตอบ ณ จุดนี้ก็คือภาพ C จุดที่มีความเร่งสูงสุดในทิศบวก ก็คือตอนที่มวลติดปลายสปริงอยู่ที่ตำแหน่ง x เท่ากับลบ a ใช่ไหม ใช่ นะครับ หนึ่งหันที่ผมถามว่าความเร่งในทิศบวกสูงสุดจะเกิดขึ้นตอนมวลติดปลายสปริงเคลื่อนที่ไปฮอดตำแหน่งใด คำตอบก็คือตำแหน่ง x เท่ากับลบ a ที่นี่ผมก็ถามได้อีกเด้ ถามว่าความเร่งสูงสุดในทิศลบจะเกิดขึ้นที่ตำแหน่งใดนะครับ เราก็แหกตาเบิ่งครับ นี่เบิกพระเนตรเบิ่งภาพ A กับภาพ E เนี่ย ลูกศรความเร่งมันก็ยาวส่ำกันเด้ กับภาพ C คือขนาดมันเท่ากัน แต่ทิศทางตรงกันข้าม เฮาก็สิเอิ้นภาพ A กับภาพ E ตรงที่วัตถุอยู่ตำแหน่ง x เท่ากับบวก a ว่าเป็นตำแหน่งที่ให้ความเร่งสูงสุดในทิศลบเนาะ เข้าใจซ้ำกัน เข้าใจให้ตรงกันเด้อว่าความเร่งเนี่ยสูงสุดกับต่ำสุดขนาดมันสิซ้ำกัน แต่ทิศทางสิต่างกัน ถ้าเขาถามว่าความเร่งสูงสุดเนี่ย ถามซ้ำนี่ให้เข้าใจตรงกันเลยนะว่ามันคือความเร่งที่มีทิศไปทางขวามือ ถ้าเขาถามว่าความเร่งต่ำสุดก็ให้เข้าใจตรงกันว่ามันคือความเร่งไปทางซ้ายมือเนาะ เข้าใจ ถ้าบ่เข้าใจก็กลับไปเบิ่งอีกรอบ โอเค ที่นี่เฮามาเบิ่งพลังงานเนาะ พลังงานที่ผมจะแสดงให้เบิ่งนี่ผมก็จะแสดงทีละรูป จาก A ไป B ไป C ไป D ไป E พลังงานที่ทอกันทุกตำแหน่งของมวลติดปลายสปริงเคลื่อนที่ไปก็คือพลังงานรวม พลังงานรวมนี่ก็คือพลังงานกลรวมเนาะ เกิดจากพลังงานจลน์บวกกับพลังงานศักย์ เฮามาเบิ่งภาพ A ภาพ A นี่ V เป็นศูนย์ พลังงานหยังเป็นศูนย์ พลังงานจลน์ แสดงว่าพลังงานศักย์มีค่าสูงสุดเนาะ ซ้ำกันเลยกับพลังงานรวมนะครับ ภาพนี้ก็ง่าย ภาพถัดมา x เป็นศูนย์ แสดงว่าพลังงานศักย์เนื่องจากสปริงเป็นศูนย์ เพราะว่าจากสูตรมันคือ หนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสอง มันบอก x เป็นศูนย์คูณหยังก็ได้ศูนย์ แสดงว่าตำแหน่งเนี่ย ตำแหน่ง B เนี่ย พลังงานจลน์จะมีค่าสูงสุดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถัดมาภาพ C นะครับ ดูภาพ C ภาพ C นี่ยังเป็นศูนย์ ถามก่อน V เป็นศูนย์ แสดงว่าพลังงานจลน์เป็นศูนย์ พลังงานศักย์เป็นร้อยรวมแล้วก็ได้เป็นหนึ่งร้อย ง่ายแห้ง ภาพ D ภาพ E เบิ่งเอง แค่น้ำลายแล้ว อยากหัวเราะเจ้าของกับปานนั่นเนาะ สไลด์นี้ก็สิสอนการพอตกราฟได้บัดนี้ พอตกราฟของอิหยังล่ะ พอตกราฟของการกระจัด ความเร็ว แล้วก็ความเร่ง ก่อนสิพอตกราฟก็ต้องรู้จักสมการมันก่อน สมการตัวแรกก็คือสมการของการกระจัด สมการของการกระจัดก็คือ x เท่ากับ a cos โอเมกา t บวกมุมไฟว่าซั่น ตัว a ข้างหน้าเอิ้นว่า amplitude จำไว้ amplitude amplitude เออเว้าผิดเว้าไม่ได้ amplitude ตัวนี้ตัว a ก็คือการกระจัดที่มีขนาดสูงสุดเนาะ จำให้มันได้เด้อล่ะ x เท่ากับ a cos โอเมกา t บวกมุมไฟ ที่นี่สมการต่อมาความเร็ว ความเร็วก็คือการดิฟตำแหน่งดิฟสมการ x นะก็สิได้แบบนี้ออกมาเด้อ ลบโอเมก้า a sin โอเมก้า t บวกมุมไฟ อันนี้บ่ดิฟให้เบิ่งเด้อ ดิฟเอาเอง ค้านแล้ว ตัวข้างหน้าลบโอเมก้าคูณ a นี่ เฮามีชื่อเล่นมันนะ ชื่อเล่นมันคือ v max ถ้าเขาถามหา v max เนี่ย เอาลบโอเมก้า a คูณกันเลยก็ตอบ v max ว่าซั่น ต่อมาความเร่ง ฮู้แล้วว่าความเร่งนี่เกิดจากการดิฟของ v ก็สิได้ตามนี้เลย โตข้างหน้าสองโตเนี่ยอยู่นำกัน สีแดงล้อมกรอบไว้ เฮามีชื่อเล่นมันก็คือ a max ก็คือความเร่งสูงสุด โอเค เอาละครับ ที่นี่ก็ฮอดเวลาเขียนกราฟแล้วนะครับ กราฟแรกที่ผมจะพาเขียนจะเป็นกราฟของการกระจัด ผมให้แกน x เป็นเวลา แกน y เป็นการกระจัด เวลาในที่นี้จะคล้ายๆกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนาะ เฮาสิเอิ้นว่าคาบ คาบในที่นี้ก็คือมันเคลื่อนที่ไปแล้วก็กลับมาตำแหน่งเดิม เอิ้นว่าหนึ่งคาบ ใส่สัญลักษณ์เป็นตัว T ใหญ่ ถ้าจากรูปจาก A B C D E เนี่ย จาก A ไป B ไป C เนี่ยได้ครึ่งคาบ T ส่วนสอง จาก C D E กลับมา E อีกก็ครึ่งคาบ รวมกันเป็นหนึ่งคาบเนาะ ก็จะเป็นตัว T ใหญ่ เอาละ เฮามาเริ่มกันทีละตำแหน่ง เริ่มจากภาพ A ภาพ A วัตถุอยู่ตำแหน่งใดครับ อยู่ตำแหน่งบวก A เฮาก็เขียนจุดไว้บวก A ทางบวกเนาะ A สูงสุด ต่อมาภาพ B วัตถุอยู่ตำแหน่งใด x เท่ากับศูนย์ ภาพ C x เท่ากับลบ a ลงมาข้างล่างเด้ลบ ภาพ D กลับมา x เท่ากับศูนย์อีกครั้ง ภาพ E x เท่ากับบวก a กลับขึ้นไปข้างบนอีก เห็นบ่หาจุด พอจะเดาได้แล้วบ่ครับ ว่ากราฟเป็นรูปหยัง ที่จริงถ้าผู้ใดเบิ่งสมการ a cos omega t บวกมุมไฟเริ่มต้นเนี่ย ไฟเริ่มต้นเป็นศูนย์ก็สิตอบได้บ่ต้องมาเขียน A B C D E เลย ตอบได้เลยว่ามันเป็นกราฟรูปคอร์ด แต่ว่าถ้าผู้ใดเบิ่งบ่เป็นก็เอาแบบช้าๆนี่ก่อนเนาะ กราฟต่อมาเป็นกราฟความเร็ว velocity กราฟความเร็วนี่ก็เบิ่งจากสมการได้เลยผู้ใดเก่ง v เท่ากับลบโอเมก้า a sin โอเมก้า t บวกมุมเฟสเริ่มต้นว่าซั่นเฮาก็เฮ็ดคือเก่าเลย ไล่มาตำแหน่ง A ก่อน ตำแหน่ง A v เป็นเป็นเท่าใดเบิ่ง แหกตาเบิ่ง v เท่ากับศูนย์ v เท่ากับศูนย์มันจะอยู่ตรงตำแหน่งใดของกราฟ อยู่หม้องนี้เลย ต่อมาภาพ B v เป็นเท่าใดล่ะ ไปภาพภาพ B เนี่ย v เป็น max max ด้านใด max ด้านลบก็ต้องอยู่ข้างล่างนะครับ ที่นี่ภาพ C ภาพ C นี่ v เป็นศูนย์อีกเทื่อหนึ่งกลับขึ้นไปอยู่หม่องเดียวกันกับตำแหน่ง A ต่อไปภาพ D dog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  หา V ไม่เจอ D dog ตัวเนี้ย V จะมีค่าเป็นไง สูงสุดในทางบวกก็ขึ้นไปอยู่ข้างบน ที่นี่ภาพ E ภาพสุดท้ายกลับมาเป็นศูนย์อีก เห็นบ่ได้ซ้ำนี้แล้วเราก็ลากกราฟคร่าวๆได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นกราฟรูปไซน์เนาะ ที่นี่อันสุดท้าย กราฟระหว่างความเร่งกับเวลาเราก็เฮ็ดคือเก่าตรงตำแหน่ง A ความเร่งเป็นเท่าใด เฮ้ย สูงสุดได้เนี่ย ความเร่งเนี่ย แต่ว่าความเร่งชี้ไปทิศใดชี้ไปทิศลบก็ต้องอยู่ข้างล่างนะครับ ตำแหน่ง A ที่นี่ตำแหน่ง B ความเร่งเป็นเท่าใดเป็นศูนย์ตำแหน่ง C ความเร่งเป็นเท่าใดโอ้ย ชี้ไปทางขวาสูงสุดเลย เอาขึ้นข้างบน ภาพ D ความเร่งเป็นศูนย์อีกครั้งหนึ่ง ภาพ E ความเร่งชี้ไปทางซ้ายก็ต้องอยู่ข้างล่างนะครับ เห็นบ่เฮาก็ได้กราฟออกมาแล้ว นี่คือกราฟของการกระจัดความเร็วและก็ความเร่ง เบิ่งภาพแรกเนาะ ภาพของ เบิ่งกราฟแรกเนาะ กราฟของการกระจัดเนี่ย เห็นบ่ครับว่าตำแหน่งสูงสุดเนี่ยมันก็คือ A เฮาเอิ้นว่า amplitude แต่ว่ากราฟความเร็วเนี่ยบ่แม่นแนวนั้นเด้บ่แม่น A ความเร็วสูงสุดเมื่อกี้เฮาจำได้บ่ มันคือลบโอเมก้า A ฉะนั้นตรงเส้นปะข้างเทิงเนี่ยก็จะเป็นโอเมก้า A V max ข้างล่างก็จะเป็นลบโอเมก้า A V max คือกัน แต่ว่าเป็น V max ด้านลบ ทำนองเดียวกัน กราฟความเร่ง ตัวข้างหน้ามันนี่อยู่ในกรอบสีแดงนี่เห็นบ่ลบโอเมก้ากำลังสอง A ก็คือความเร่งสูงสุด พอมาเขียนลงในกราฟแกน y โตเทิงสูงสุดก็เป็นโอเมก้ากำลังสอง A โตล่างต่ำสุดก็เป็นลบโอเมก้ากำลังสอง A เห็นบ่ครับบ่ยากเลยการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic อ่าชื่อมันก็บอกเนาะ Simple แปลว่าง่าย Harmonic แปลว่า Harmony อันนี้เป็นสไลด์สุดท้ายอีหลี สไลด์นี้เป็นสไลด์สรุป สรุปหยัง สรุปพลังงาน แล้วก็เฮ็ดเป็นตารางให้เบิ่งนำว่าตอนที่วัตถุมันเคลื่อนที่ไปที่เวลาต่างๆกันเนี่ยค่า x ค่า v ค่า a ค่า k ค่า u มันมีค่าส่ำใด ก็ค่อยๆเบิ่งไปเนาะ ถือเป็นการทบทวนเจ้าของนำ ถ้าบ่เข้าใจจั่งใดก็จั่งโทรศัพท์มาถามเด้อ จบ